สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2564 ตรงกับวันจันทร์ครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ได้ออกสำรวจความคิดเห็น ที่เรียกว่านิด้าโพล ของ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับได้ออกแบบสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ในวันที่ 10 ถึง 11 มีนาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีตัวอย่าง 1,317 ตัวอย่างอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็น สำรวจคนที่มีความคิดเห็น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคใต้นะครับ เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงพ่ายแพ้การเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชครับ ความจริง ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับเพราะว่า มันเป็นเวลาอัสดงของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ใช่ว่ามาซ้ำเติมนะครับแต่นี่เราต้องรายงานสถาบันการศึกษานิด้าโพลเนี่ยเป็นที่เชื่อถือ เขาสำรวจแล้วมีความเป็นไปอย่างไร ก็น่าจะมาพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ การเลือกตั้งซ่อมวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานั้น พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ให้แก่พรรคพลังประชารัฐ จน คุณเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งส่งน้องชายของตนเองเข้าสู้ พ่ายแพ้การเลือกตั้งอย่างราบคาบที่ จังหวัด นครศรีธรรมราชไม่สามารถรักษาตำแหน่งสสไว้ได้ นิด้าโพลบอกว่า เหตุที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้การเลือกซ่อมที่นครศรีธรรมราชนั้น 46.62% ระบุว่าประชาชนเบื่อและไม่ชอบวิธีการดำเนินงานทางการเมืองของประชาธิปัตย์แบบเดิมๆไม่ระบุว่าเป็นแบบไหนนะครับพูดอย่างทำอย่างก็ไม่ได้พูด ในการเป็นอำนาจรัฐเข็นฆ่าพี่น้องประชาชนหรือไม่ก็ไม่ได้พูด อันนี้นิด้าโพลไม่ได้ชี้แจงนะครับ ตอนที่เสื้อแดงชุมนุมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ประชาชนมาเรียกร้องประชาธิปไตยก็ล้มเสียหายตายเสียจาก 99 ศพจนป่านนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยในการที่จะจับฆาตกรได้อันนี้ไม่ได้ระบุนะครับไม่ได้ระบุ ส่วน 18.53% บอกว่ากระแสและผลงานของประยุทธ์จันทร์โอชาในภาคใต้โดดเด่นกว่า <laughs> ประยุทธ์ไปดังที่ภาคใต้ครับ 16.17 ผลงานของจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังไม่แข็งแกร่งพอ หมายความว่ายังไม่แข็งแกร่งพอจะสู้กับพรรคพลังประชารัฐได้ 10.8656% ครับยุทธศาสตร์หาเสียงพรรคพลังประชารัฐดีกว่าประชาธิปัตย์ 3.42 พรรคพลังประชารัฐทุ่มเทหาเสียงมากกว่าประชาธิปัตย์ ไม่ทราบว่าทุ่มเทอะไรนะครับ ออกอาวุธหรือเปล่าผมไม่ทราบ 2.73% พรรคกล้าของคุณกรณ์จาติกวณิชตัดคะแนนไป นะครับ 1.06% ประวิตรขึ้นปราศัยเป็นครั้งแรก ทำให้พรรคพลังประชารัฐชนะ ปราศัย4 นาทีนะครับทำให้พปชรชนะ ท่านเชื่อหรือไม่ครับ 0.61% พรรคพลังประชารัฐบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงชนะเลือกตั้ง จุดประทัด500,000 นัด นะครับ คนลงความเห็น 0.61% พลังประชารัฐบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงชนะเลือกตั้ง สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ควรทำครับ อันนี้เป็นข้อเสนอแนะในโพลของนิด้าโพลนะครับ 45.94% สสอดีตสสผู้สมัครสสของประชาธิปัตย์ควรลงพื้นที่ดูแลประชาชนให้มากขึ้น ก็แสดงว่าที่ผ่านมาเป็นเสาไฟฟ้า <laughs> ไม่ดูแลประชาชนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ 41.38% ผู้บริหารพรรคควรแสดงผลงานให้เด่นชัดมากขึ้น ก็แสดงว่าผลงานไม่มีอะไร 9.72% ควรเปลี่ยนหัวหน้าพรรค <laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ นิด้านะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ พรรคประชาธิปัตย์ได้ฟังโพลอย่างนี้แล้วก็คงจะ นอนไม่หลับละครับ มีทางเดียวครับประชาธิปัตย์จะกู้ชื่อเสียงได้ก็แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องเอาจริงเอาจังนะอันนี้แนะนำนะ เพราะว่าคุณอาศัยการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อจะเข้าไปเข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งที่จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ผมพูดซ้ำว่าจะไม่ขอโหวตนายกรัฐมนตรีร่วมกับสว250คนซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมันเป็นประชาธิปไตยวิปริต ถ้าคุณไม่ทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยวาระ3ไม่ผ่านนะครับประชาธิปัตย์ ลงอะไรก็ไม่ทราบนะครับไม่มีปิดบัญชีประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปพูดถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมไม่ต้องไปพูดถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นที่จะในหลายๆจังหวัดที่จะตามมา หากประชาธิปัตย์เล่นการเมืองแบบเดิมๆ <laughs> Talk only no action talk only ครับ นาโต้ <laughs> นาโต้ no action talk only มีแต่ลังแต่จะสูญพันธุ์อย่างแน่นอน ครับขอบคุณนิด้าโพลครับ และให้กำลังใจพรรคประชาธิปัตย์นะครับ อย่าน้อยใจนะ จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์มีคนบอกว่าเธอนำพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ ควรลาออกไป อันนี้ก็อย่าไปน้อยใจครับทำรัฐธรรมนูญให้ผ่านในวันที่ 17เนี่ยนะครับ ในวาระ3พรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ